HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารี สุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB ค่ะของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพนะคะที่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังค่ะในช่วงเช้าตรู่วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ 4:30 น.ถึง 5:00 น.นะคะ พร้อมกับสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพนะคะดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ก็เผลอแป๊บๆพี่แมวกลางเดือนมกราคมแล้วค่ะ
ไวมากนะคะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปีใหม่มา
จะบอกว่าเพิ่งจะกลับมาจากฉลองเทศกาลปีใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ไปไหนนะ เพราะอย่างพี่ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าด้วยคุณแม่ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าในความรู้สึกพี่ก็ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย การท่องเที่ยวของประเทศไทยที่ผ่านมาช่วงต้นปีคึกคัก แล้วก็
ค่ะ
อากาศก็เป็นใจด้วยนะ น้องทีคุณผู้ฟังก็ได้รับลมหนาวกันไปเต็มๆนะคะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ว่าบางคนก็บอกเหมือนตัวพี่เลยมั้งคะว่าไม่ได้ไปไหนนะ น้องทีไปไหนมาหรือเปล่าคะช่วงปีใหม่
ก็กลับไปต่างจังหวัดแต่ก็กลับไปพร้อมกับโอมิครอนที่ยอดกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ
พุ่งขึ้นทุกวันค่ะ
เพราะฉะนั้นการกลับไปต่างจังหวัดก็คืออยู่แต่บ้านเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็พยายามใช้ชีวิตอยู่กับบ้านแต่ว่าอากาศก็เย็นอย่างที่พี่แมวบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วงตอนนี้สถานการณ์โอมิครอนก็เพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างจะก้าวกระโดดรวดเร็วนะคะเหมือนเราจะต้องกลับมาใช้ชีวิตแบบเด็กๆก็เรียนออนไลน์พี่แมว
ค่ะ ค่ะ
ไปทำงานก็ work from home
บางคนก็ยังทำกันอยู่นะ work from home
นะคะภาพเดิมๆนะย้อนกลับมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็ยังต้องดูแลสุขภาพกัน
ย้อนกลับมาใหม่ค่ะ
บาง จังหวัดเหนือๆก็ยังอาจจะมีช่วงอากาศหนาวเย็นอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะร้อนแล้วนะพี่แมว
ก็บางท้องที่ค่ะ บางพื้นที่ก็เริ่มมีอากาศถือว่าอบอุ่นขึ้นมานิดนึง แต่บางพื้นที่ก็ยังมีอากาศที่ลมเย็นปะทะผิวหนังอยู่บ้างนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยละกันค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้คุณผู้ฟังดูแลสุขภาพก็คือเรื่องของ PM 0.5 PM 2.5 นะคะคุณผู้ฟัง
2.5 ค่ะ
PM 2.5 ซึ่งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะในหลายๆจังหวัด
ค่ะ
อย่างเช่นสมุทรปราการอย่างเงี้ย
ก็
นครปฐมเงี้ยพี่แมว
โดยมากก็จะเป็น
สูง ปทุมก็
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ตัวเลขก็โดยมากอาจจะเป็นจังหวัดที่อาจจะมีโรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้ว เป็นช่วงที่อากาศแห้งนะคะ ทำให้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยแหละค่ะ นอกจากจากการพวกโควิด-19 โอมิครอนแล้วนะคะ ก็ PM 2.5 นี่ก็ต้องป้องกันด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าประมาทค่ะ สวมใส่หน้ากากติดหน้าเอาไว้ค่ะ
ค่ะ มาถึงเรื่องราวข่าวสารสุขภาพที่เรามาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ของดิฉันเนี่ยเป็นของโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ คุณผู้ฟังเขาเปิดรับผู้ประกันตนปี 65 เนี่ยนะคะ เพิ่มอีก 10,000 ราย คือสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลหัวเฉียวแล้วอยากเปลี่ยน เป็นผู้ประกันตนประกันสังคมนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ คือโรงพยาบาลหัวเฉียวเนี่ยเขาเปิดรับผู้ประกันตนปี 2565 เพิ่ม 10,000 ราย พร้อมดูแลโดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการทุกสาขานะคะ แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ให้บริการแบบมาตรฐานนะคะ คือเขาก็ขยายพื้นที่คลินิกผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะคะ แล้วก็บริการแบบ one stop service สำหรับ ผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็บางคนก็เป็นผู้ประกันตนทั้งครอบครัวนะคะ ซึ่งถ้าอยากจะเปลี่ยนสถานพยาบาลเนี่ยมาเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังอยู่ใกล้โรงพยาบาลหัวเฉียวเนี่ย เริ่มเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2565 นี้นะคะ อาจจะเปลี่ยนทางเว็บไซต์นะคะ แอปพลิเคชัน SSO Connect นะคะ หรือว่ายื่นที่สำนักงานประกันสังคมทุกเขตพื้นที่ก็ได้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ คุณผู้ฟังถ้าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ประกันสังคมที่โรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ โทรไปที่เบอร์ 02 223 1351 ต่อ 3126 02 223 1351 ต่อ 3126 ค่ะ
ค่ะ
10,000 รายเท่านั้นนะพี่แมว
ก็ใครที่สนใจที่จะเปลี่ยนประกันสังคมนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลหัวเฉียวก็ไปตามที่น้องทีบอกได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะ ก็จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ย ร่วมกันทำบุญดีๆแล้วกันค่ะคุณผู้ฟังขึ้นปีใหม่แล้วปี 2565 บางคนเนี่ยก็อาจจะแบบเปลี่ยนทรงผมใหม่นะคะ เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะคะ ตั้งเกณฑ์ให้กับตัวเองใหม่ แล้วก็เป้าหมายของชีวิตว่าปี 2565 เนี่ยมีเป้าหมายอะไรบ้างที่จะทำให้สำเร็จในปีนี้นะคะ ทีนี้บางคนก็อาจจะอย่างที่บอกไปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนลุคของตัวเองนะคะ จากเคยผมสั้นมาเป็นผมยาว จากผมยาวมาเป็นผมสั้น ก็เลยจะเชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะ ว่าใครที่มีผมยาวอยู่นะตอนนี้นะคะ เราต้องการที่จะตัดผม ก็จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยไปบริจาคเส้นผม บริจาคให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งกันค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าอยากจะบริจาคเส้นผมนะคะ เพื่อไปทำวิกผมให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ลักษณะเส้นผมที่ต้องไปบริจาคเนี่ยมีอย่างไรบ้างก็จะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือต้องเป็นเส้นผมที่มีสุขภาพดีนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็มีความเงางามนะคะ สำหรับผมตรงนะคะ ก็จะรับตั้งแต่ความยาว 6 นิ้วขึ้นไปค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นผมหยักโศกหรือว่าผมลอนเนี่ยรับความยาวที่ตั้งแต่ 10 ถึง 12 นิ้วขึ้นไปนะคะ ทีนี้ การทำเคมีบนเส้นผม ถ้าเกิดจะไปบริจาคเนี่ยต้องเว้นระยะจากการทำเคมีบนเส้นผมเนี่ยให้ผ่านไปแล้วอย่างน้อย 3 เดือน คือต้อง 3 เดือนขึ้นไปถึงจะสามารถตัดผมบริจาคได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนในการตัดผมเพื่อจะไปบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ มีอย่างไรบ้าง อย่างแรกค่ะคุณผู้ฟังก็คือว่า จะต้องสระผมให้สะอาดแล้วก็เป่าให้แห้งสนิทนะคะมัดผมให้เป็นหางม้าค่ะแล้วก็ถ้าเกิดผมหนามากเนี่ยก็อาจจะ มัดแยกเป็นช่อๆได้นะคะหลังจากที่มัดแล้วเนี่ยก็ตัดออกนะคะแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งสนิทใช้เวลาประมาณ 3-7 วันค่ะคุณผู้ฟังเมื่อผึ่งแดดแห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะให้เปลี่ยนหนังยางแล้วก็ตัดหนังยางเก่าทิ้งเพื่อลดความชื้นที่อยู่ในหนังยางเส้นเก่าเนี่ยออกนะคะทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่มีผมเป็นช่อๆเนี่ยก็ให้นำมามัดรวมกันแล้วก็ตัดหนังยางเก่าทิ้ง ทีนี้บางคนก็มีข้อสงสัยค่ะคุณผู้ฟังว่าทำไมเราจะต้องบริจาคเส้นผมให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ คุณหมอธนุชนะคะกวยเจริญพาณิชย์ซึ่งคุณหมอเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรานะคะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะคุณหมอบอกว่าข้อมูลจากสถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติในองค์การอนามัยโลกพบผู้ป่วยมะเร็งมีจำนวนมากถึง 190,000 กว่ารายนะคะโดยจะเป็นเพศชายนี่ประมาณ 93,000 รายแล้วก็เพศหญิงอยู่ที่ประมาณ 97,000 ราย 97,000 รายนะคะทีนี้ระหว่างการรักษาด้วยการฉายแสงเนี่ยหรือว่าเคมีบำบัดเนี่ยก็จะพบว่ามีผู้ป่วยมากกว่า 99% เนี่ยได้รับผลข้างเคียงจากการรักษาด้วยเคมีบำบัดนั่นก็คือการฉายแสงนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางรายเนี่ยก็จะมีอาการเกิดผมร่วงนะคะบางคนก็ร่วงเกือบหมดศีรษะเลยค่ะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะร่วงเป็นหย่อมๆก็อาจจะต้องทำให้ มีการโกนผมทิ้งนั่นเองนะคะก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะต้องใส่วิกผมนะคะก็คือจะต้องมีการบริจาคเส้นผมนี่แหละค่ะเพื่อที่จะมาทำวิกนะคะทีนี้โรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยจัดโครงการตัดต่อความสุขนะคะเพื่อจะให้ คนที่ต้องการจะบริจาคเส้นผมเนี่ยสามารถบริจาคได้นะคะก็คือ ใครที่จะอยู่เส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็สามารถไปบริจาคได้นะคะที่โรงพยาบาลยโสธรนะคะโรงพยาบาลอำนาจเจริญแล้วก็โรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็เป็นการเสริมความมั่นใจให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่สนใจนะคะที่จะ ปีใหม่แบบนี้มาทำความดีกันดีกว่าทำบุญกันดีกว่านะคะก็สามารถที่จะไปบริจาคเส้นผมกันได้นะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ฟังที่
อืม
045-958-8888 ค่ะ
ค่ะ
045-958-8888 ค่ะ
คือบางคนก็ตั้งใจจะตัดผมอยู่แล้วอะพี่แมวอ่ะเดี๋ยวปีใหม่แล้วตั้งใจจะตัดผมก็ถือว่าทำบุญไปด้วยเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วอะบางคนที่เขาบริจาคอยู่เป็นประจำเขาก็บริจาคอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะคะพอผมยาวก็ตัดไปบริจาค
เขาก็ตัดใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ฟังก็มาทำบุญกันนะคะให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะ Health Trip ในวันนี้ดิฉันมีวิธีดูแลผิวริ้วรอยรอบดวงตานะคะ
อืม
คุณผู้หญิงคุณผู้ชายฟังได้เลยนะคะ คือรอบดวงตาเนี่ยถือว่าอ่อนบางกว่าผิวในบริเวณอื่นๆนะคะ อีกทั้งเส้นใยคอลลาเจนและอีลาสตินเนี่ยที่ช่วยให้กระชับยืดหยุ่นเรียบเนียนถูกทำลายจากอนุมูลอิสระอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ผิวบริเวณนี้มันมีต่อมไขมันน้อย ทำให้มีสารหล่อเลี้ยงผิวไม่เพียงพอค่ะ ก็ทำให้เกิดริ้วรอยแห่งวัยนะคะ แล้วก็อาจจะผิวเขาเรียกอะไรอ่ะ มีตีนกานะคะรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตานะคะ
อืม ค่ะ
คือวิธี ดูแลผิวรอบดวงตามีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องแบ่งเป็นช่วงวัย อย่างเช่นช่วง 20 ปีขึ้นไปเนี่ยรอยคล้ำใต้ตาขอบตาดำ เนื่องจากการพักผ่อนไม่เพียงพอการนอนดึก การใช้ชีวิตประจำวันที่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ก็เช่นพวกการสูบบุหรี่อดนอนใช้สายตามาก คราวนี้ช่วงวัย 30 ปีขึ้นไปเนี่ย เริ่มสังเกตเห็นริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตาละจะดูแห้งหมองคล้ำ มีรอยบวมใต้ตา เนื่องจากมันเกิดจากการผลัดเซลล์ของผิวและการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เริ่มช้าลงนะคะ แล้วก็เคร่งเครียดกับการใช้ชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นช่วงของต้นๆของวัยทำงานนะคะ อดนอนรับประทานอาหารไม่ครบ หมู่หรี่ตาเมื่อเจอแสงแดดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นสารตกค้างจากเครื่องสำอาง แต่พอช่วงวัย 40 ปีขึ้นไป คราวนี้แหละค่ะ คุณผู้ฟังเป็นปัญหาถุงใต้ตาและริ้วรอยรอบดวงตา รอยตีนกา หนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วก็ตก เนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้น ผิวอ่อนแอลง มีความบอบบางมากขึ้นขาดความชุ่มชื้นแล้วก็สะสมของปัญหาที่มีมาตั้งแต่หนุ่มสาวก็คือตั้งแต่ช่วง 20 ปีนะคะ การปกป้องผิวไม่เพียงพอจากสภาวะแวดล้อมต่างๆ คราวนี้สาเหตุของริ้วรอยรอบดวงตามันเกิดจากอะไรบ้างคุณผู้ฟัง อย่างแรกอายุเพิ่มขึ้น การสร้างคอลลาเจนอีลาสตินลดลง แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวช้าลง แวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมต่างๆ มลพิษแสงแดด อนุมูลอิสระ การใช้ชีวิตประจำวันก็มีผลอย่างเช่นการสูบบุหรี่ ความเคร่งเครียด การรับประทานอาหาร หรือว่าการละเลยจากการดูแลผิวรอบดวงตาที่ใช้เครื่องสำอาง ที่มีสารตกค้าง การทำความสะอาดผิวที่ไม่ถูกต้อง สุดท้ายเป็นพฤติกรรมค่ะ อย่างเช่นการหรี่ตาขยี้ตาขมวดคิ้วการยิ้ม
อืม ค่ะ
มาถึงวิธีการแก้ไขรอบดวงตากันบ้าง มีอะไรบ้างก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาผิวรอบดวงตาเช่น ต้องไม่สูบบุหรี่
ค่ะ
รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนอย่างเต็มที่ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ช่วยแก้ปัญหาและบำรุงผิวรอบดวงตา ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารกันแดดเหมาะสำหรับบริเวณรอบดวงตา การทำทรีทเมนต์เพื่อฟื้นฟูผิวรอบดวงตานะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงการนวดบ้าง นวดบริเวณรอบดวงตาก็ทำได้ง่ายๆค่ะคุณผู้ฟัง ก็คือหลับตาถูฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน จนรู้สึกว่าฝ่ามืออุ่น อุ่นแล้วก็ปิดตาไว้ค่ะ ขณะปิดตาก็หายใจเข้าออกลึกๆ
ค่ะ
แบบโยคะเลยค่ะ หายใจเข้าต้องท้องป่อง หายใจออกต้องท้องแฟบ นับจังหวะการหายใจเข้าออก3รอบเสร็จแล้วลืมตาขึ้นนะคะก็จะรู้สึกสบายขึ้นนะคะจากนั้นให้หลับตาใช้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางเคาะใต้ตาเบาๆสลับกันนะคะตามแนวกระดูกเบ้าตาแล้วก็หางตาแล้วก็หัวตาทำประมาณ 3-5 รอบจากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือยกหัวคิ้วขึ้นเบาๆค้างไว้ในใจนับ1 2 3แล้วปล่อยค่อยๆลืมตาขึ้นอันนี้เดี๋ยวดิฉันจะทำไปด้วยเลย พี่แมวใช้หัวนิ้วมือยกหัวคิ้วขึ้น
ค่ะ อืม
ปล่อยแล้วก็นับในใจ1 2 3ปล่อยลืมตาแล้วรู้สึกว่า ดวงตาจะคลายความอ่อนล้าอันนี้ทำได้ง่ายมากคุณผู้ฟังทำในขณะที่ทำแบบหน้าจอทำงานคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะเพราะว่าดวงตาของเราอ่ะจะได้ไร้ริ้วรอยนะคะไม่เหี่ยวย่น
อืม อืมบางคน
ดูแลแบบง่ายๆ
บางคนก็บอกว่าพอปีมากขึ้นอายุมากขึ้นริ้วรอยตีนกาก็มาแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลรักษาดีๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไล่ตีนกาไปได้นะอย่างที่ตามที่วิธีที่น้องทีบอกนะคะลองดูค่ะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะตอนนี้อาจจะกำลังทำ
ทำไปด้วยดิฉันก็
ลองทำอยู่
ทำไปด้วยค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ เอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะชวนคุณผู้ฟังมาต้อนรับสุขภาพดีๆปีใหม่กันแบบนี้ค่ะง่ายๆค่ะคุณผู้ฟังแค่ปรับเปลี่ยนวิธีการกินแค่นั้นเองค่ะคุณผู้ฟังเมื่อเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะหลายๆคนก็คงจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะไม่ว่าจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้นออกกำลังกายลดพุงลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ มีความตั้งใจต่างๆที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ทางสสส.ค่ะคุณผู้ฟังเขาก็มีข้อแนะนำดีๆปีใหม่แบบนี้นะคะที่จะช่วยปรับนิสัยของแต่ละคนเกี่ยวกับเรื่องของการกินเนี่ยเพื่อให้สุขภาพดีกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะทีนี้เรามาย้อนดูตัวเองกันค่ะคุณผู้ฟังว่าเมื่อ12เดือนที่ผ่านมาคือ1ปีในรอบ1ปีที่ผ่านมาปี2564เนี่ยสุขภาพของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างน้ำหนักเราเป็นยังไงบ้างขึ้นไหมลดไหมผอมไหมนะคะใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยไปหาหมอมากี่ครั้งเป็นหวัดกี่หนปวดท้องท้องเสียกี่ครั้งแหมเหมือนทำสถิติเลยค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เจ็บป่วยบ้างหรือเปล่านะคะได้ไปซื้อยารับประทานบ้างไหมหรือว่าต้องหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลมากน้อยแค่ไหน ทีนี้ก็เลยต้องมาสำรวจสุขภาพของตัวเองแล้วก็มาชวนคุณผู้ฟังเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติการการกินกันค่ะทีนี้จะมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องมาปรับเปลี่ยนสุขภาพเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องของการรับประทานการกินนี่แหละค่ะก็คือ อย่าทานเพลินเกินห้ามใจแล้วก็ไปเมินการออกกำลังกายค่ะคุณผู้ฟังนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วง12เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าออกกำลังกายเนี่ยโอ้ยห่างไกลเรามากเลยค่ะคุณผู้ฟังตายแล้วไม่เคยออกกำลังกายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเมินการออกกำลังกายนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยการกินตามใจปาก กินตามหลักโภชนาการหรือเปล่าครบ5หมู่หรือเปล่านะคะก็ต้องคิดทบทวนดูด้วยแล้วก็ปีนี้ก็ให้ลดละเลิกแล้วก็มาเริ่มต้นรับประทานให้ครบ5หมู่กันใหม่นะคะติดหวานติดเค็มไหมนะคะลองย้อนดูเมื่อ รอบ12เดือนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟัง การบริหารอารมณ์ค่ะ ก็คือจะต้องไม่เครียดกับทุกเรื่องนะคะ ให้ลองสำรวจตัวเองค่ะคุณผู้ฟังว่าในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรมากระทบจิตใจของเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบนะคะ แล้วก็ระหว่างเชิงบวกกับเชิงลบเนี่ยมีอะไรที่มากระทบจิตใจเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งจะมีผลทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดง่าย วิตกกังวล ทำให้โกรธไม่สบายใจนะคะ อาจจะมีหลายต่อหลายเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องสลัดความเครียดเหล่านั้นละค่ะออกไปให้ไวที่สุดนะคะ หรือว่าอย่าเก็บไว้ในใจ ถ้าเกิดสามารถขจัดออกได้ทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยเราก็จะสามารถหลุดพ้นตรงนั้นไปได้นะคะ สร้างจุดเปลี่ยนสุขภาพให้ดีกว่าเดิมค่ะ ก็คือลองสำรวจตัวเองนะคะ ว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมของเราเนี่ยแย่มากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นของการเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การกินสเปะสปะนะคะ ให้เริ่มเอาวันที่ตัวเองเนี่ย ตั้งต้นแล้ว อย่างเช่นบางคนบอกว่าเริ่มมาแล้วตั้งแต่1มกรานะคะ เป็นวันเริ่มต้นของการเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะคะ ให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในอีก 12 เดือนข้างหน้า ก็คือในภายใน1ปีนี้ละค่ะนะคะ ระวังอาหารที่มี แคลอรี่สูง บางคนบอกว่าไม่ทานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเค้กเอ่ย <laughs> ไอศกรีมเอ่ย หรือว่าขนมต่างๆนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยรวมถึงการกินเลี้ยงด้วยนะ แล้ว
นานๆกินทีได้พี่แมว
ก็ได้อยู่นะแต่อย่าเอามาเป็นข้ออ้างนะน้องทีว่า
นิดๆหน่อยๆ <laughs> แต่อย่ากินบ่อยอย่ากินบ่อยอะค่ะ
นานๆกินที นะคะ นานๆกินที นานๆกินที เอ๊ะ ทุกอาทิตย์ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ คุณฟัง แล้วก็อาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัดนะคะ เราก็ต้องดูแลด้วยนะคะ ให้รับประทานเนี่ยให้มีผักบ้างนะคะ มีโปรตีนบ้างนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารที่จะนำเข้าปากมากขึ้นนะคะ ดูสิคะว่ามีแคลอรี่สูงไหม มีโซเดียมสูงไหมนะคะ และที่สำคัญก็คือกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ 5 หมู่นะคะ ในทุกๆมื้อคือถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งไม่ครบ 5 หมู่ แต่ว่ามื้อต่อไปเนี่ยก็อาจจะหาอะไรที่มาทดแทนกับ มื้อที่ผ่านมาที่ไม่ได้รับประทานเข้าไปนะคะ แล้วก็ เลือกรับประทานอาหารประเภทแบบใครประเภทแบบโอ๊ยแกงมันค่ะ ทอดค่ะนะคะ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นพวก อบ หรือไม่ก็นึ่งก็ได้นะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่เป็นแบบถ้าเกิดไปปิ้งหรือไปอะไรแบบนี้ก็พยายามอย่ามีความมันความเกรียมเข้ามานะคะ คุณผู้ฟัง เพราะว่า
นึกถึงหมูกระทะเลยอะพี่แมว
แต่ว่าตอนนี้น้องทีพูดถึงหมูกระทะนะ หลายๆคนก็ชอกช้ำอยู่นะ เพราะหมูแพงมากที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงนี้ก็ยังแพงอยู่นะ ก็บางคนก็อาจจะแบบ อาจจะต้อง โบกมือลากับหมูกระทะไปสักพักนะคะ เพราะหมูแพงมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่เป็นสาย entertain คุณผู้ฟังเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ก็ต้องงดละเลิกเหมือนกันนะคะ เพื่อจะให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ทัศนคติอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติเนี่ยให้มุมมอง ในด้านบวกมากขึ้น มีการเปลี่ยน mindset ของตัวเองให้มีมุมมองที่ใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อก่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง หรือปักหมุดเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะ กล้าที่จะท้าทายนะคะ จะทำให้ปี 2565 นี่แหละค่ะ คุณผู้ฟังก็จะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินหรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ ก็เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ปี 2565 ปีขาลนี่แหละค่ะ อย่างสุขภาพดีแล้วก็จิตใจดีด้วยค่ะ
ค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลา 4:30 ถึง 5:00 ค่ะ วันนี้ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ